สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นแนวทาง อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะมีชะตาชีวิตเป็นอย่างไร ได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือมีเรื่องดีเรื่องเด่นในด้านใดบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะจุดเด่นของคุณในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือ ดาวพระอังคาร ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนพันธุ ได้ทำการขยับย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ มาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตา การงานของคุณจะมีความก้าวหน้าอย่างมาก ตัวคุณจะได้บุกเบิกสิ่งใหม่ จะได้ลองผิดลองถูก จะได้เรียนรู้ จะมีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านการทำงานมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องพึงระมัดระวังก็มีอยู่ไม่น้อย เนื่องจากว่าดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ และดาวพระอาทิตย์ ก็ได้ทำการโคจรขยับย้าย เข้าสู่เรือนวินาศของดวงชะตา ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเกณฑ์การตัดสินใจครั้งใหญ่ครั้งสำคัญ จะมีเรื่องราวหลายเรื่องราวและหลายเหตุการณ์ ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ บางทีนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะได้จบหรือจากบางสิ่ง แล้วไปเริ่มสิ่งใหม่ มันเป็นไปได้ทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ และสำหรับดาวพระเกตซึ่งถือว่าเป็นดาวที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี แม้จะเป็นดาวที่ไม่ได้มีภพไม่ได้มีเรือนเป็นของตัวเอง แต่ก็ถือว่าเป็นดาวที่คอยกระตุ้นในด้านต่างๆได้เป็นอย่างดี ดาวพระเกตได้ทำการโคจรย้ายสถิตมาอยู่ที่ราศีมังกร มาอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์ มาสถิตอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาค่ะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ยังต้องเจอกับอุปสรรคและปัญหาอยู่ไม่น้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเรื่องของคน เรื่องของงาน ทางการเงิน หรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดวงดาวได้เริ่มทยอยขยับย้ายเปลี่ยนตำแหน่ง เริ่มต้นที่ดาวแรกนั่นก็คือดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ และดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับดาวต่อมาคือดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนสหัชชะของคุณทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดาวดวงถัดมาคือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวสิงห์ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคและจะมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะนี้ตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวดวงสุดท้ายที่จะทำการขยับย้ายในเดือนกรกฎาคมนี้คือดาวพระอาทิตย์ซึ่งดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้ทำการสถิตอยู่ที่เรือนวินาศของดวงชะตามาเจอกันกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ในวันที่สิบหกกรกฎาคมค่ะ สมัยจะขออนุญาตเท้าความถึงช่วงที่ผ่านมากันสักหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาดาวหลายดวงได้รวมตัวกันอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีความโชคดีในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นความโชคดีทางด้านการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์รวมไปถึงคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างอยู่เสมอเขาจะไม่ปล่อยให้คุณโดดเดี่ยวเดียวดายและการเปลี่ยนแปลงถึงเหตุการณ์บางอย่างก็จะมีทางออกที่ดีสำหรับตัวคุณแต่อย่างไรก็ตามนะคะในระยะที่ดาวหลายดวงสถิตอยู่ในเรือนลาภะก็ไม่ได้หมายความว่าจะส่งผลดีต่อคุณในด้านเดียวโดยที่ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาเลยค่ะเนื่องจากดาวมฤตยูก็ยังโคจรสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของคนที่ทำงานประจำหลายๆคนนะคะอาจจะมีบางคนที่ออกจากงานประจำออกจากงานเดิมไปสู่งานใหม่ไปสู่บริษัทใหม่หรือมีเกณฑ์มาลองผิดลองถูกได้ริเริ่มกิจการงานเป็นของตัวเองได้มาทำธุรกิจของตัวเองลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีส่วนไปช่วยเหลือหรือแบกรับภาระอะไรบางอย่างของคนใกล้ตัวเดิมทีมันเป็นปัญหาของคนใกล้ตัวค่ะแต่คุณก็ได้นำเอาปัญหาเหล่านั้นมาเป็นปัญหาของตัวคุณเองด้วยเกิดความเครียดเกิดความกังวลเกิดความสงสารทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือตามกำลังตามความสามารถของคุณค่ะ ข่าวดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงที่ผ่านมาคือเรื่องของโชคลาภฟลุกๆนะคะบางท่านนะคะไม่ได้ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็อาจจะได้รับข่าวพิเศษได้ของขวัญได้ของกำนันได้ลาภปากได้ทานอาหารอร่อยได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปมีความจรรโลงใจบางอย่างก็เป็นไปได้ค่ะส่วนสำหรับบางท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็อาจจะได้โชคได้ลาภมาแบบหอมปากหอมคอนะคะก็ถือว่าทำให้ชาวสิงห์หลายคนได้ใจชื้นกันมากเลยทีเดียว แต่พอระยะเวลาเดินทางเข้าสู่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ดาวหลายดวงได้เริ่มทำการโคจรขยับย้ายอย่างที่สมัยได้บอกไป ก็เท่ากับว่าคุณอาจจะต้องเข้าสู่สภาวะของความเครียดความกังวลบางประการค่ะ มีเรื่องที่ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องตัดสินใจ หรือต้องคิดหนักในบางเหตุการณ์ เนื่องจากดาวมารวมตัวกันอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาเหตุการณ์หรือเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ล้วนแล้วแต่จะต้องมาจากการเลือกและการตัดสินใจ หรือบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน จนคุณยังไม่มีโอกาสได้เลือก ยังไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจเลยก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ เริ่มต้นจากดาวแรกคือดาวพระพุธ สมัยก็จะขอพิจารณาถึงด้านการเงินกันก่อนสำหรับตัวคุณ ดาวพระพุธถือเป็นดาวที่มีความสำคัญอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีสิงห์เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะ เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศนะคะ มันมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องใช้จ่ายเงินแบบปุบปับฉับพลัน เป็นการใช้จ่ายเงินโดยที่คุณไม่ได้วางแผนมาก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ การเดินทาง หรือของเสียของพัง บ้าน รถ หรือการจัดการในออฟฟิศในสำนักงานต่างๆ ที่ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์รู้สึกเสียดายเงินที่จ่ายออกไป และคุณรู้สึกว่าการจ่ายเงินในส่วนนี้ของคุณ อาจจะไม่ได้รับความยุติธรรม อาจจะไม่ได้รับความเท่าเทียมมากพอค่ะ บางคนก็มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคดีความความขัดแย้ง หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่คุณถูกหลอกถูกโกง การเซ็นสัญญาข้อตกลงเงื่อนไขต่างๆ มีโอกาสที่คุณจะเป็นฝ่ายเสียประโยชน์ หรือถูกเอารัดเอาเปรียบ ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระแวดระวังให้ดี โดยเฉพาะเรื่องของการเงินการทองนะคะ ในระยะที่ดาวพระพุธสถิตอยู่ในเรือนวินาศนี้มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณได้เรียกร้องสิทธิต่างๆของตัวคุณเอง มีการวิ่งเต้นเกี่ยวกับเอกสาร เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นมันจะมีบทสรุปของมัน และไม่ว่าบทสรุปเหล่านั้นจะออกมาในรูปแบบที่คุณพึงพอใจหรือไม่ก็ตามนะคะสมัยก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะยังดำเนินชีวิตต่อไปได้ และมันจะเป็นบทสรุปที่ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของคุณอย่างแน่นอนค่ะ หากเราจะพิจารณาในด้านของการทำงานนะคะ ดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาร่วมกันกับดาวพระพุธ นั่นก็อาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ติดขัดเกี่ยวกับด้านการงานเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้อาจจะติดขัดมากหรือติดขัดน้อยก็ย่อมแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตา ตามจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนนะคะ แต่ก็อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์ว่า หากท่านใดที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อมีเดียหรือออนไลน์ต่างๆ คุณต้องพยายามวางเนื้อวางตัวของตัวเองให้ดีค่ะ บางทีกิริยาท่าทางคำพูดคำจาหรือสีหน้า มันจะแสดงออกมาในเชิงลบมากจนเกินไป จนทำให้คนที่คุณคุยด้วยหรือผู้รับสารเขารู้สึกไม่ดี อาจจะทำให้การค้าการขายมีเกณฑ์ติดขัดหรือการคุยเจรจาไม่ราบรื่นค่ะ ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ ในด้านการทำงานนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังปัญหาที่มาจากคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า หัวหน้างาน หรือคนที่ต้องเข้ามาดิวงานประสานงานกับคุณ อาจจะสร้างความรำคาญใจ หรือการทำงานของเขาไม่มีระเบียบแบบแผน ก็เลยจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของคุณลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สมัยก็มองว่า หากชาวลัคนาราศีสิงห์มีความใจเย็นมากพอ คุณจะสามารถรับมือกับทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ค่ะ และถ้างานใดนะคะ เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ เกี่ยวข้องกับแหล่งท่องเที่ยว หรือเป็นงานที่ต้องใช้ภาษาที่สองในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น หรืออาจจะเป็นภาษาอื่นๆก็ได้นะคะ ย่อมส่งผลดีต่อการทำงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับชาวสิงห์ท่านใดที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาต้องพยายามดูแลการกระทำของตัวเอง โดยเฉพาะการพูดการเจรจา มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ที่ตัวคุณอาจจะกระทบกระทั่งต่อผู้สูงวัยในการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์หรือรุ่นพี่ค่ะ แต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นก็คือ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ องค์ความรู้เก่าๆ สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณสามารถทำได้ดีอยู่แล้ว สามารถที่จะเอามาปรับให้ทันยุคทันสมัย และเอามาปรับใช้ในการทำงานให้เกิดความก้าวหน้าได้ และก็เป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้รับการสนับสนุนผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ โดยมากก็จะเป็นการช่วยเหลือแบบลับๆไม่เปิดเผย จะมีคนเอ็นดู จะมีคนเมตตาตัวคุณ ทำให้คุณมีความสำเร็จและก้าวหน้าได้ในหน้าที่การงานค่ะ ต่อมาถ้าเราจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมนี้ ประสบการณ์ที่ผ่านมาของชาวสิงห์ในช่วงก่อนหน้านี้มันส่งผลทำให้คุณได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ จิตใจของคนเรามีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงได้ตลอด แม้ว่าคนคนนั้นเคยคบหาดูใจกันมานาน แต่สุดท้ายความรู้สึกนึกคิดหรือก้นบึ้งของหัวใจเขาคิดอย่างไร เราก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักยังไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ จากคนที่เคยรัก จากคนที่เคยคิดว่าใช่ ก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดไว้ บางคนนะคะ คุณอาจจะไม่ถูกโฉลกหรือไม่ชอบหน้า แต่สุดท้ายเขาได้เข้ามาจีบ คุณก็รู้สึกหวั่นไหวกับคนคนนั้นมันก็เกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในระยะนี้ โอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนอย่างเช่น คนที่เคยเป็นเพื่อนเก่ากันตั้งแต่สมัยเรียนสมัยมหาวิทยาลัย หรือคนที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อน อาจจะได้กลับมา spark หรือกลับมาพูดจา มาศึกษาดูใจกันก็เป็นไปได้ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ของคุณให้ดีค่ะมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณและคู่รักได้ทะเลาะหรือแง่งอนกันเกิดขึ้น อารมณ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์เองก็ไม่นิ่ง เนื่องจากดาวหลายดวงสถิตอยู่ในเรือนวินาศ เจอความเครียดทางด้านอื่นๆมาแล้วก็อาจจะมาลงที่คนรัก คุณอาจจะมองเห็นว่าเขาเป็นของตาย ก็เลยอาจจะพูดจาหรือแสดงอาการไม่น่ารักออกมา ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องของการกระทำและการแสดงออก ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวของความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ